สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ มาถึงวันที่รอคอยแล้วค่ะ หลังจากที่ Lert Farm ได้สั่งซื้อออนไลน์แม่วัวไทกี้ อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ เจ้าซูด ตั้งแต่เดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับวันนี้เราได้รับแม่วัวไทกี้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ มาอยู่ในคอกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังเหลืออีก เจ็ด ตัวค่ะ ที่กำลังทยอยตามมาส่งค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของเราค่ะ ที่แม่วัวไทกี้ อุ้มท้องบีฟมาสเตอร์มาถึงฟาร์มของเราอย่างปลอดภัยค่ะ ณ วันนี้แม่วัวทั้งสามตัวได้มาอยู่ที่ Lert Farm แล้วประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ ก็มีการปรับตัวได้ดีค่ะ กินอาหารเก่งตั้งแต่มาถึงวันแรกเลยค่ะ สำหรับอาหารที่ทางเราให้กินนะคะ ก็มีข้าวโพดหมักข้าวโพดสับนะคะ แล้วก็หญ้าเนเปีย มีอาหารข้นบ้าง แล้วก็มีฟาง แล้วก็น้ำดื่มประจำในคอกค่ะ เหตุผลที่ทางเราได้นำแม่วัวไทกี้เข้ามาเลี้ยงในฟาร์ม เพื่อเป็นการหลากหลายในการพัฒนาสายพันธุ์ของโคเนื้อค่ะ ซึ่งเป็นความอยากรู้อยากเห็นของ Lert Farm เองค่ะ ว่าแม่วัวไทกี้ที่ผสมกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์แล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อนำมาพัฒนาสายพันธุ์แล้ว จะมีส่วนดีส่วนด้อยที่แตกต่างจากวัวสายพันธุ์อื่นยังไงคะ สำหรับท่านใดที่เห็นต่างก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเนื่องจากว่าวัวยังมาไม่ครบนะคะ เอกสารก็เลยยังมาไม่ครบค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าแม่วัวแต่ละตัวท้องกี่เดือนแล้วค่ะ ทางภูพยัคฆ์ฟาร์มแจ้งกับทางเรามาว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีการนำแม่วัวมาส่งอีกค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับแม่ชบา ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ Lert Farm จะมาอัปเดตให้ชมค่ะ ว่าแม่ชบาคลอดออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย บีฟมาสเตอร์ผสมกับวัวไทย หน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ